ตัดหญ้ารอบนอกครับวันนี้สวัสดีครับผมนี่ ตัดหญ้ารอบนอกบ้านครับวันนี้ แดดร้อนมากเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไป ฝนใบก่อน ต้องไปฝนใบตัดก่อนครับเพราะว่ามันเหี้ยนแล้ว เหี้ยนมากเลยตัดไม่เข้าครับ แต่ว่าแดดแม่งโคตรร้อนเลยครับ มันนั้นตัดเสร็จหมดแล้วครับนี่ ตัดเสร็จหมดแล้ว <laughs> เริ่มเลย ตัดหมดแล้วครับโล่ง โล่งโจ้งเลย โอ้ยนี่แดดร้อนครับ นี่ตัดไปหมดแล้ว อันนี้ลง ลงรถครับอันนั้น นี่หน้าบ้าน โอ้แดดร้อนมากเลยครับ ดูเครื่องตัดหญ้าเราก่อนสิ นี่ นี่ เราถอดตรงนี้ครับออก ถอดใบออกมาฝนก่อนครับ ใบไม่เข้า ก็เลยต้องถอดออกก่อน ถอดออกไปแล้วครับถอดออกไปแล้ว ถอดออกไปเรียบร้อยนี่คือเครื่องตัดหญ้าเราครับ ตัดหญ้าเตรียมพร้อม เราจะมาตัดบริเวณริมรั้วด้านนอกครับ นี่ นี่ครับ ตัดริมรั้วด้านนอกครับ ยาวไปถึงนู่น ริมรั้วด้านนอก ริมรั้วด้านนี้ครับ ออกไปนู่น อันนี้คือสวนเนี่ยครับสวนเราปลูกมะละกอแก๊กไปทั่ว นี่ก็เบี้ยขนุน ติดละ นี่มะขาม ติดแล้วเหมือนกัน ก๊อกน้ำ ตายซะส่วนเยอะครับ ตายซะส่วนเยอะเลย เพราะมันแดดร้อนครับ มันมะนาว เดี๋ยวดูอ้อยดำ นี่เป็นอ้อยอ้อยแดงหรืออ้อยดำนี่ครับ เป็นยานะครับต้มกิน ต้มกินนี่เป็นยา เยอะเลย อันนี้ก็ใบหม่อนครับต้นหม่อน ก็ต้มต้ม กินเป็น